ลูกหลานในความสงบ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 วันนี้เป็นวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู แต่พวกเราทราบว่าพายุลูกที่สอง คงจะจบในวันนี้นะ แล้วลูกที่สามจะมาอีกว่างั้นนะ แต่ลูกที่สองไม่กระทบกระเทือนมีแต่ ผลกลิ่นพรำอยู่ทั้งวันสองวันมาแล้ว ก็ไม่มีน้ำ น้ำก็ไม่มีอะไร เรื่องนานี่ดีอีกต่างหาก แต่เรื่องสวนยางเนี่ยขาดรายได้ ในช่วงในสวนยางลูกหลานเนี่ยขาดรายได้นะลูกหลานนะ พอฝนตกรินอยู่ทั้งวัน ไม่ได้กรีดยาง แต่นาเนี่ย นานะดีมาก พอฝนตกสม่ำเสมอชุ่มช่ำ อันนี้ก็คือ ดินฟ้าอากาศนะ แต่ในวัดของเราก็ รู้สึกว่าฝนตกอย่างนี้ รื่นนะลูกหลานนะ พระ เดินเข้าไปในบริเวณ ข้างในรู้สึกว่า ถนนจะรื่นเพราะว่ามัน ฝนตก ทั้งวี่ทั้งวันในช่วงนี้ ชื้นไปหมดเลย พระสงฆ์ก็จะลำบากอยู่บ้างเพราะอากาศมันชื้นอยู่ในป่านะ แต่จะทำยังไงได้นะ เราอยู่ในใต้ฟ้า ถ้ามันชื้นมันก็ไปหาหลบอยู่ที่มันไม่ชื้นก็ได้ ชั่วครั้งชั่วคราวนะ วันนี้หลวงพ่อ พอฉันจังหันเสร็จจากช่วงระยะหลวงพ่อก็คงจะออกไปประชุม ไปหารือกันที่วัดป่าบ้านตาดลูกหลานหลวงพ่อเป็นห่วง เรื่องวัดป่าบ้านตาดอยู่เพื่องเจดีย์ของหลวงตา แต่ก็คล้ายๆบอกเข้าโค้งสุดท้ายแล้วลูกหลานนะ ก็จะต้องหารือกันทีขึ้นบ้างในช่วงนี้ เรื่องถนนบ้างเรื่องสะพานบ้าง เรื่องภูมิทัศน์บ้างเรื่องกำแพงบ้าง เรื่องโซลาร์เซลล์บ้าง หลายบ้างเหมือนกันนะ แต่ก็ วันนี้ด้วยแล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยนะวันพรุ่งนี้ จะหารือเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ ประวัติขององค์หลวงตาวันพรุ่งนี้นะวันที่17นะ ในคณะจะมาจากกรุงเทพขึ้นมาร่วมประชุมหารือนะ แต่วันนี้ประชุม เขาประชุมพวกคณะทำงานวันนี้พวกทีมงานต่างๆเราจะเดินงานอย่างไรวันนี้ หลวงพ่อจะเข้าไป ร่วมแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับคณะกรรมการ เนี่ยแหละเรื่องงานลูกหลานงานภายนอกนะ แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อเมื่อเสร็จแล้วนะหลวงพ่อก็จะคงจะมาพัก ที่ถ้ำกองเพลคืนนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะบิณฑบาตกับลูกหลาน ที่ถ้ำกองเพล แล้วก็คงจะดูเจดีย์หลวงปู่ขาว แล้วก็หลวงปู่บุญเพ็งแต่คณะกรรมการ เจดีย์หลวงปู่บุญเพ็งก็จะให้อยากจะให้หลวงพ่อ ร่วมประชุมแสดงความคิดเห็นเรื่องเจดีย์หลวงปู่บุญเพ็งด้วยวันที่17ว่างั้น วันนั้นหลวงพ่อในช่วงนี้ก็เลย อีหลงตรงนางพอสมควรลูกหลานแต่ตั้งที่ก็ในช่วงนี้ก็ไม่น่าจะออกจากวัดปอนจวน เจียนจะออกพรรษาเต็มทนควรจะเตรียมพร้อมนะ แต่ถ้ายังไงก็มอบให้พระลูกพระหลานนั่นนะ พระลูกพระหลานน้องหลวงทางไรช่วยๆกันดูทางวัดนะหลวงพ่อออกไป ทำศาสนกิจ เรื่อง วัดวาศาสนาเรื่อง การดูแล ซ่อมแซม พระเจดีย์ของ ครูบาอาจารย์แล้วก็พร้อมกันก็จะได้ดูเกี่ยวกับ ซ่อมเจดีย์หลวงปู่ขาวด้วยนะลูกหลานนะ กำลังลงมืออย่างเนี้ยกำลังทำกันอุตรุดเลยนะ <coughs> ติด หินไว้คาราล่าข้างพระเจดีย์ของหลวงปู่นะ กำลังทำกันอยู่ แต่ข่าวนี้ก็คงจะทำให้ดีที่สุดนะในความรู้สึกนะ แล้วก็ เจดีย์หลวงปู่ขาวด้วยหลวงปู่บุญเพ็งด้วย อันนี้ก็คือ ในเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ได้ ดูแลได้รักษา ซ่อมแซมเป็นธรรมชาตินะลูกหลาน อย่างพวกเราเกิดมาแล้วก็ต้องกินข้าวต้อง ดูแลร่างกายสุขภาพของตนเองแต่ละวี่แต่ละวันในต่างหากอันนั้นก็ นานๆปีจะได้ดูแลครั้งหนึ่ง แต่ก็พร้อมกันก็นะเจดีย์หลวงปู่ล่านะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็ติดตาม เรื่องเจดีย์หลวงปู่ล่าภูเจ้าก้อ ที่เป็นพ่อแม่ของครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะ เมื่อสร้างเสร็จปี 2530 กว่า กี่40มั้ง จากนั้นมากันนะ โมเสกมันก็หลุดหล่น ตามอายุสังขารหลวงพ่อก็ทำให้มันจบเลยนะเอาสเตนเลสหุ้มเลยเหมือนกับเจดีย์ของคุณแม่ชีแก้วนะคุณแม่ชีแก้วสเตนเลสหุ้มนะลูกหลานนะ หมดไปประมาณ3 ล้านกว่าเจดีย์ของคุณแม่ชีแก้วสีขาวนะ แต่ของหลวงปู่ลานเนี่ยจะเป็นสีกรรมฐานสีผ้าพระนะ เป็นสเตนเลสเหมือนกันหุ้มทั้งองค์เลย เพื่อจะให้จบไปเลย ราคาก็ ในช่างมาจากเชียงใหม่นะลูกหลานนะ ช่างมาจากเชียงใหม่เป็นคนทำให้เป็นคนมารับจ้างในการทำ ประมาณ4 ล้านกว่าเกือบ5 ล้านนะ ทั้งหมดนะเกือบ5 ล้านนะ แต่ก็ เดี๋ยวนี้กำลังทำนั่งร้านอยู่ แต่ก็คงจะไม่สะดวกนะหลวงพ่อว่านะเพราะมันฝนตก ว่าฝนตกเราขึ้นไปนั่งร้านก็ไม่ได้ไม่เป็นไม้ไผ่ต่างหากดูที่เขาถ่ายรูปมาให้ดู ถ่าย รูปงานมาให้ดู ก็คงจะนั่นให้สิ้นฝนซะก่อนจบฝนซะก่อนคงจะ ทำงานได้แต่ว่าอุปกรณ์ในช่างเขาก็เตรียมพร้อมไว้ละเตรียมพร้อมมาจากเชียงใหม่เลย เพราะเขามาวัดเจดีย์ทั้งด้านหน้าด้านหลังทางสูงทางต่ำอะไรเสร็จแล้วเขาวางแผนเสร็จแล้วเขาไปทำอยู่ที่เชียงใหม่จะได้เขามาประกอบนั่นเองก็คงไม่นานหลวงพ่อว่านะ อีกไม่นานก็คงจะจบละแต่เขาก็บอกว่าประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะพฤศจิกาธันวาเป็นอย่างช้านะคงจะเสร็จได้ เนี่ยอะไรก็เล่าข่าวให้ลูกหลานฟังในการซ่อมแซม พระเจดีย์ของครูบาอาจารย์เมื่อสร้างขึ้นมาก็ต้องได้ซ่อมได้แซมนะลูกหลานนะ แต่นั้นก็จนจะ กำลังเริ่มทำงานที่ภูเจ้าก่ออยู่ หลวงพ่อก็มีแต่ไทยถามผู้ที่เกี่ยวข้องนะไม่ได้ไป ให้เขาทางนู้นดูแลแทน ถ้าว่าเป็นงวดเท่าไหร่เป็นงวดออกมาเอาตรวจรับนะ เป็นที่ยอมรับกันได้นะตรวจ อาจจะช่างเอาจากญาติโยมทางกรุงเทพขึ้นไปด้วยไปตรวจงาน พอตรวจงานเสร็จแล้วก็คงจะจ่ายเป็นงวด หลวงพ่อก็สั่งจ่ายงวดท่านเองนะ <coughs> อันนี้ก็คือเล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง นะเพราะจตุปัจจัยอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หนมันเป็นของศรัทธาญาติโยมพอได้มากันรวบรวมกัน ลูกศิษย์ลูกหาที่รัก เคารพ ในหลวงปู่ล่า รักเคารพในหลวงปู่ขาว รักเคารพในหลวงตามหาบัวนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้นำท่านเองนะ เพราะว่าไปเห็นชำรุดทรุดโทรมหลวงพ่อก็บอกกล่าว ลูกหลานเนี่ยทำให้ซ่อมไม่ได้นะ เสียหายนะพังนะ หลวงพ่อก็เป็นผู้บอกจากนั้นศรัทธาญาติโยมผู้เห็นด้วย ผู้มีศรัทธาเห็นด้วยคืออ้าว โอนปัจจัยเข้ามารวมสมทบ คนละมากคนละน้อย ผลสุดก็นะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมา หลวงพ่อก็เอาดำเนินการในการซ่อมแซม พระเจดีย์ต่อไป ในหลวงปู่ขาวนะก็ ไม่ใช่จะซ่อมแต่หลวงเจดีย์นะลูกหลานก็คงจะทำ เป็น บันไดขึ้นไปอีก เพราะบันไดมันร้อนมากเดินขึ้นไปไม่ได้อันนี้ก็ยังคิดกันอยู่ พอไปเห็นเจดีย์ของหลวงตามหาบัวที่สร้างขึ้นมาใหม่ เดินขึ้นไปเลย หินไว้กะละลาไม่ร้อนเลยลูกหลาน ขนาดแดดเปรี้ยง บ่ายโมงบ่ายสองโมงนะ ถ้าเป็นของหลวงปู่ขาวหลวงขึ้นไม่ได้แล้วปูกระเบื้องนะเก่าๆนะวิ่งแล้ว <laughs> วิ่งก็ยังไม่ได้มันไกล ต้องไม่ขึ้นเลยแหละไม่กล้าขึ้นเลย พอขึ้นไปก็เท้านะไม่ดีถ้าจะใส่รองเท้าขึ้นไปก็ขาดความเคารพใช่ไหมเจดีย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใครๆก็ไปเพื่อกราบคารวะเคารพสักการะไม่ใช่ไปเที่ยวเฉยๆนะ ถ้าไปเที่ยวเฉยๆก็ใส่รองเท้าเข้าไปนะ <laughs> ไปถึงที่เลย เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ทั่วๆไปอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้องแสดงความเคารพคารวะ ต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ขึ้นไป ถอดรองเท้าไปมันร้อนนะ <laughs> ขึ้นไปไม่ได้ เพราะนั้นหลวงพ่อจะมาคิดอยู่ว่าควรจะทำ <coughs> เหมือนกับองค์หลวงตา คงจะหาหิน ทำเจเหมือนกับบันไดหรือว่าพื้นเหมือนกับของหลวงตา แต่ก็ไม่ทำทั้งหมดหรอกเพราะเราจนนะ เราก็คงจะทำทางขึ้นและทางลง ทางขึ้นก็จักเม็ด50ทางลงก็จักเม็ด50เท่านั้นแหละ เพื่อให้คนเดินขึ้นเดินลงได้ สร้างบุญสร้างกุศลกับองค์หลวงปู่ของเรานะ นี่แหละอันนี้ก็ หลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกหลานนะอันนี้ก็คือด้านวัตถุนะ <coughs> เราพอที่จะทำสิ่งไหนได้ก็ทำไป พวกเราได้กราบได้ไหว้ใช่ไหมนครปฐมนครพนม นครศรีธรรมราชดอยสุเทพเชียงใหม่และอื่นๆที่อื่นๆอีก เขาก็สร้างมาอย่างประเทศอินเดียนะเขาสร้างขึ้นมากันนะ ถ้ำอสันตงอสันตาแล้วมากมายที่เราไปกราบไปไหว้ไปชม แต่เราก็ไปเห็นนั่นก็สรุปผุพัง อย่างที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ แสดงธรรมจักรปรินิพพาน วัดป่าเชตวันมหาวิหารวัดป่า กรุง เวฬุวัน กรุงราชคฤห์อย่างไร เราก็ไปเห็นเนี่ยมีแต่ซากปลักหักพัง อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ เป็นธรรมชาติ เพราะโลกไปได้สร้างขึ้นมามากเท่าไหร่ก็มันก็ต้องเป็นกฎอนิจจังของไม่เที่ยง ขึ้นมาสร้างมาแล้วก็ไม่ยุคใดก็ต้องยุคหนึ่ง ไม่คนทำลาย บางทีก็คนทำลายเอง บางทีก็ธรรมชาติบางทีก็หมดอายุสังขารของมัน ในวัตถุนั้นๆแต่เราใช้วัตถุแข็งแรงก็อยู่ได้ทนนานหน่อย ถึงจะทนนานก็เถอะทางว่าคนที่ไม่ชอบใจ ก็ไปทำร้ายก็มีอีกเหมือนกันไปเห็นที่อินเดีย พระพุทธรูปอยู่ในถ้ำขาหักแขนหักจมูกแตก อะไรมีมากมายอันนี้ก็คือ นานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็นลูกหลานเกิดมาในโลกเนี่ย เพราะนั้นทุกคนอย่าให้เป็นอย่างใจเจ้าของตัวเจ้าของเองมันเป็นไปไม่ได้นะลูกหลานนะถ้าเป็นสองคนก็ใจสองดวงขึ้นมาทันทีแล้ว แนวความคิดขึ้นมาต้องเป็นสองอย่างขึ้นมาทันทีคนหนึ่งชอบหนึ่งคนหนึ่งชอบหนึ่ง คนหนึ่งเกลียดหนึ่งคนหนึ่งรักหนึ่ง <laughs> นี่แหละโลกอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ พวกเรายังไม่เกิด เพราะนั้นพวกเราเกิดขึ้นมาแล้ว ควรจะวางตัวยังไงควรจะปฏิบัติตนอย่างไร จึงจะให้กับเข้ากับ สถานะหรือว่าชุมชนและสังคม ในยุคของตนเองที่เกิดขึ้นมาเพื่อไม่ให้มัน ออกนอกลู่นอกทาง ปีนเกลียวกับ ในเรื่องราวต่างๆเพราะนั้นให้พวกเราวางตัวให้ถูกนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ถ้าวางตัวถูกอยู่ณสถานที่ใดก็จะร่มเย็นเป็นสุข ถ้าหากว่าพวกเราวางตัวไม่ถูกนะ หลงเจ้าของลืมเจ้าของ <coughs> อวดอ้าง ผลในสุดนั้นมัน ขวาง ตาขวางใจขวางความรู้สึกคนอื่นเขานะ แต่หลวงพ่อก็ระวังเหมือนกันนะลูกหลานนะที่พูดทางนี้ทางนั้นหลวงพ่อก็ระวังขนาดระวังขนาดนั้นนะ ก็ยังมี เสียงสะท้อนย้อนกลับมาก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่ที่ยังไงก็ตามนะ ให้เรามองดูตนเอง โอปนยิโกมองตนเองอยู่เสมอ มันเป็นอย่างเขาว่าไหม มันผิดต้องไหมทำไมผิดเราก็ผ่านไปเพราะเราไม่ได้ทำอย่างที่ เขาพูดเขากล่าว แต่เขาพูดเขาตำหนิมาเนี่ยใช่มันเป็นอย่างที่เขาพูด แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขจุดที่มันบกพร่องซะให้มันดีขึ้นดีแล้วเขาชี้ขุมทรัพย์ให้เรา ในเมื่อเรา ทำเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมในจุดนั้นนะ เมื่อเขาชี้ให้มาแล้วก็แก้ไขซะในจุดที่มันบกพร่องนั้น มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ แล้วก็พร้อมกันอันนี้ทางภายนอกนะการเป็นอยู่การบริหารจัดการภายนอกนะ แต่ส่วนภายในใจของเรานั้นสำคัญกว่านะลูกหลานนะ ในหลักของพุทธศาสนาเรื่องจิตใจภายในสำคัญกว่าพระพุทธเจ้านะ บรมครูของพวกเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านให้ความสำคัญเรื่องจิตภาวนาเรื่องจิตใจมากกว่าอย่างอื่น เรื่องอย่างอื่นเป็นเรื่องของภายนอกๆเท่าไรก็ตามนั้นแหละแต่ว่าส่วนจิตใจ จะทำยังไงจะชำระยังไง จะปรับปรุงแก้ไขยังไงจึงจะให้สายตรง รู้แจ้งเห็นจริงแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายจิตใจหลุดพ้นจาก กิเลสราคะโทสะโมหะเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์พูดง่ายๆจะทำยังไงอันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องศึกษานะ ไม่ใช่ศึกษาธรรมดานะลูกหลานนะศึกษาและลงมือประพฤติปฏิบัติด้วย วิชาของพุทธศาสนาไม่ใช่วิชาความรู้เฉยๆนะ รวมทั้ง ภาคปฏิบัติด้วย และเห็นผลในการปฏิบัติของตนเองอันนั้นแหละเป็นจึงจะถูกหลักนะ ในหลักของพระพุทธศาสนาท่านว่าปริยัติคือการเรียนการศึกษานะ ปริยัติปฏิบัติเมื่อปฏิบัติแล้ว ลงมือปฏิบัติ งาน จากนั้นกับปฏิเวท ปฏิเวทธรรม ปฏิเวทก็คือผลแห่งการปฏิบัติ ผลแห่งการปฏิบัติในการทำงาน เป็นผลออกมานะ หลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบให้กับคณะสัตยาญาติโยม พระเณรลูกหลานได้ทราบว่าการปริยัติคืออะไรคือการเรียนแพทย์ เรียนแพทย์เรียนหมอ แต่ เปรียบเทียบกันเรียนแพทย์แต่วิชาอื่นก็เหมือนกันนะวิชากฎหมายเรียนกฎหมายก็ได้ เรียนวิชาเกษตรก็ได้ และวิชาไหนที่ในโลกนะก็คือปริยัติคือการเรียน ปฏิบัติ ก็ลงมือปฏิบัติเมื่อเราเรียน รู้ผลเกษตรแล้วก็ลงมือ <laughs> ทำงาน เราเรียนต่อตาทาบตาเรื่อง ปักไร่ดำนาทำรั้วทำสวนวิชาไหนที่เราเรียนมา เมื่อเราเรียน ถ้าเราเรียนหมอก็เหมือนกันพอเรียนหมอจบแล้วก็ จบได้วิชาหมอแล้ว มารักษาคนไข้ การรักษาคนไข้เราปฏิบัตินะ และปฏิเวท ผลแห่งการปฏิบัติ เราก็ได้เงินเดือนค่าตอบแทน ตอบแทนจากคนที่เขามารับการรักษาจากเรานะ อันนี้เราว่าปฏิเวทเนี่ยนะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะ อันนี้ก็เหมือนกันปริยัติคือการศึกษาจากนั้นปฏิบัติก็ลงมือประพฤติปฏิบัติ ปฏิเวทก็แห่งผลแห่งการปฏิบัติ จิตใจของเราได้รับความสงบได้รับความเยือกเย็นได้รับความสุข ในการปฏิบัติของเราจิตใจนิ่งจิตใจสงบ จากนั้นก็ถอนออกมากับพิจารณาให้เห็นให้เกิดให้เห็น อนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความเกิดความดับความเกิดความเสื่อมของโลกวัฏสงสาร จิตใจของเราก็ไม่ ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวาง เบื่อหน่ายคลายคลายเบื่อหน่ายคลาย จิตใจก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส อันนี้ก็คือ หลักธรรมคำสอนของพุทธะนะลูกหลานนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะท่านเนอะ สัพพะโรคาวินิมุตโต ปวาสิโต สัพพเวรมติกันโต นิ โบโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยา โสกาส ตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาปังโสติภาคยังสุขังภลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวัส สาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และ e-book รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา